แบบนี้ต้องลองนะคะ มันไม่เสียหายนะคะ แล้วมันก็ปลอดภัยต่อต่อตัวเราด้วย ต่อคนกินด้วยนะคะ เราไม่ต้องเน้นเป็นเคมีที่ที่ต้องเอามาฉีดเนี่ย ไม่ต้องใช้เลนเนตไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ ใช้ตัวนี้เลยนะคะ อันนี้เราขายถูกๆเราผลิตเองนะคะ ได้มาจาก น้ำส้ม ควนไม้ที่ได้มาจากการเผาถ่านนะคะ เอามาฉีดแบบนี้มันจะปลอดภัยต่อคนกินแล้วก็ ไม่เป็นอันตรายต่อคนทำด้วยนะคะ เพราะว่าละอองมันเวลาเราฉีดป๊อกๆมันจะโดนหน้า เราใช้แบบนี้นะคะ แล้วก็ประหยัดราคา ด้านราคาถูกนะคะ ไม่ต้องไปซื้อเคมีมาฉีดให้มันลำบากมากมาย นะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็ทักได้เลยนะคะ นี่เลย ออกค่าส่งเอง ถ้าเกิดขวดละห้าสิบส่งฟรีนะคะ ท่านใดสนใจทักได้เลยค่ะ ตอนนี้มีขายแล้ว ตอนนั้นนะทุกคนถามอยู่ว่ามีไหม มีน้ำส้มควนไม้ขายไหม พอมีแล้วก็สามารถทักเข้ามาซื้อกันได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่า เราอาจจะเอาไปผสมน้ำก่อนไม่ใช่นะคะ เพราะว่าน้ำดำขนาดเนี้ย เพิ่งได้จากการเผาถ่านแท้ๆเลย ถ้าเกิดไปซื้อที่อื่นนะน้ำมันจะใสๆนะคะ อันนี้เราไปผสมน้ำนะได้เยอะนะคะ ได้ประมาณสิบกว่าขวดนั่นแหละ มันก็คุ้มนะคะ แค่ห้าสิบบาท ก็ยังดีกว่าเราไปซื้อเคมีอันตรายไม่พอยังแพงอีกนะคะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ได้นะคะ ดูดูดู ดูนะคะ นี่ ดูเลย ดูความขาวของมันนะ ดูได้นะคะ นี่ อันนี้มันเป็นตั้งแต่เล็กแล้วนะคะ เราตั้งใจเอาไว้อย่างนี้นะคะ แต่ความจริงมันขาวขาวจริงๆค่ะ ดูดูดู ขาวนะคะ ดู มันเป็นลูกรอบแรกของปีไง เนี่ยเห็นไหมคะ เราใช้น้ำส้มควนไม้ตัวนี้นะคะ เราใช้มานานแล้วนะคะ อันนี้เราผลิตเองนะคะ ได้มาจากการเผาถ่าน เราไม่ได้โกหกนะคะ อันนี้ยังไม่ทันได้ผสมน้ำนะคะ ถ้าไปซื้อที่อื่นเขาจะผสมน้ำแล้วมันจะใสๆ มันจะไม่ดำอย่างนี้นะคะ ขวด ขวด ขวดหนึ่งสี่ร้อยซีซี แล้วเราอะใส่สองฝาเนี่ย ต่อขวดปอกๆนี่นะคะ เราต้องสังเกตว่าขวดปอกๆนี่ใหญ่ แล้วก็ต้องใส่ให้มันเยอะเข้าไป มันก็ราคาประหยัดนะคะ ถ้าเกิดใส่สองฝามันก็ได้กี่กี่อันเนี่ย มันก็น่าจะได้ประมาณสักสิบ สิบขวดได้อะสิบกว่าขวด สิบกว่าขวดแบบนี้นะคะ แล้วเราอะนำมาฉีดอย่างนี้เลย ตั้งแต่ลูกมันเท่าเหรียญสิบนะคะ แบบเนี้ยแบบเนี้ย แล้วเราก็ ถุงอะสวมเข้าไป เพราะว่าถุงตัวนี้เรามีจะมีพนักงานเราทำให้เราอยู่นะคะ เราไม่ได้ไปซื้อที่ไหนนะคะ เพราะว่าเราเคยใช้แบบถุงรู้จักโรงงานมาละ แบบอย่างนะอย่างดี เราใส่แบบสองชั้นสามชั้น มันก็โดนแดดมันก็ไหม้ ข้างไหนที่มันโดนแดดมันไหม้หมดเลย นะคะ ถ้าทำเหมือนเราเนี่ย เห็นไหมคะ ฟังเสียง อันนี้เราไม่ได้โกหกนะคะ เพราะว่าเราใช้ตัวนี้มานานแล้วนะคะ ตัวเนี้ยใช้มานานแล้ว มันจะเหม็นเขียวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่ามันได้จากการสกัดจากการเผาถ่านแล้วมันเหม็นเขียว แมงอ่ะมันจะไม่เข้าเลยนะคะ มันไม่มีไม่มีนะคะ ไอ้ตรงตูดเนี่ยเราเราเห็นแต่คนอื่นเขาเอาแปรงมาขัด แต่เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ดู เราก็จะฉีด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  มันไม่มีดูได้ค่ะเนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะ สามารถ สั่งซื้อได้นะคะ ถ้าเกิด อยากจะได้ราคาถูกๆ ก็คือสามขวดร้อย แต่ทุกคนต้องออกค่าส่งเองนะคะ ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทาง ยื่นหมูยื่นแมวก็คือเรา มีสลิปยืนยันการส่งจากขนส่ง นะคะ ส่งให้ลูกค้า ลูกค้าก็ต้องโอนตังมาแล้วก็ส่งสลิปมาเช่นกันนะคะ เห็นไหมคะ ลูกฝรั่งของเรา อันนี้ประมาณสักหลังสงกรานต์เราจะเก็บขายนะคะ นี่ไง อาจจะไม่เยอะหรอก มีประมาณสัก น่าจะสี่ห้าร้อยลูกนี่แหละ เพราะว่าเป็นห่อ ห่อรอบแรกของปีนะคะ ปีหกห้านะคะ ดูได้เลยนะคะ ดูนะคะ ดูลูกมันนะคะ ดูดูได้นะคะ ดู สะท้อนแสงไหม นี่แหละผลการที่เราฉีดน้ำส้มควนไม้นะคะ ไม่ได้โกหกนะคะ ความกรอบความหวานนี่มันอยู่ที่ปุ๋ยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดจะให้ลูกใหญ่ลูกโตอ่ะ มันก็ต้องเอาไว้แบบเนี้ยแบบเนี้ย กิ่งเนี้ยลูกนึงกิ่งเนี้ยสองลูกอะไรอย่างนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ย เห็นไหมเห็นไหม ลูกนะจะขาวมากนะคะ จะพามาดู ลูกฝรั่งที่เรา ได้ห่อไว้แล้ว ก็พาเบิงซูมือขนาดละค่ะ ดูทุกวัน ดูความเปลี่ยนไปของฝรั่งของเราว่ามันสวยงามแค่ไหน ดูค่ะ ดูนะคะ นี่ดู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  ดูใบมันได้เลยนะคะ ดูนี่ ทุกคนต้องสังเกตนะคะ ว่ายอดฝรั่งของเราเนี่ย มันมีเพี้ยไหม มันเป็นโรคไหมนะคะ เห็นไหม กระเจียวของเราก็ขึ้นแล้วนะคะ มันถึงเวลาขึ้นแล้วนะคะ ดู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 นี่ไง กระเจียวของเรา อุ้ยน้ำน้ำ <laughs> เห็นไหมคะ อันนี้แหละที่เรา หัวสปริงเกอร์ นี่ไง อีกดอกหนึ่งเราจะเอาไปกินแล้วนะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อันนี้เราเด็ดยอดเสร็จไปแล้วนะคะ ฝั่งนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ วิธีพิธีการให้น้ำของเรา เนี่ย เห็นไหมคะ เห็นไหมเห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย แต่ฝั่งนี้มันก็เริ่ม เริ่มแตกแขนงออกมาเยอะเหมือนกันนะคะ ดูได้เลย นี่ ดูนะคะ แล้วเราก็จะเด็ดตรงนี้ออกนะคะ ตัดออก เนี่ยแบบเนี้ย ให้มันยาวกว่านี้อีกนิดนึง เราจะเด็ดออก ดูได้เลยนะคะว่ามันไม่มีเพี้ยไม่มีอะไรสักเม็ดเลยนะคะ มันสวยงามมากนะคะ การที่เราใช้สปริงเกอร์บนยิงนะคะ ดูได้เลยนะคะ จะให้ดูชัดๆ นี่ ใสมาก ยอดใสมากนะคะ เราทำสาวไม่พร้อมกันไง เพราะว่าเราตอนกิ่งแล้วเราก็ตัดออกไปเรื่อย แล้วก็เราทำทำสาวไปเรื่อยเป็นรุ่นๆไปนะคะ แล้วเราก็จะเอามาใส่ตรงนี้อีกเป็นเมตรห้าสิบนะคะ เราจะเว้นการทำสาวเป็นแบบ เว้นเมตรห้าสิบแล้วก็ ตัดทำสาวเมตรห้าสิบอะไรเงี้ย เหมือนต้นนี้ใช่ไหมคะ เราเอาไว้ แล้วถ้าเกิดเราปลูกตรงนี้เราต้องตัดทำสาวต้นนี้อะไรอย่างนี้นะคะ ดูดูดู ดูได้เลยนะคะ และที่ว่า ทำไม ของเรา ถึงลูกสวย ลูกฝรั่งอ่ะทำไมถึงลูกขาวอะไรเงี้ย ทุกคนไม่เชื่อ แต่ก็ต้องต้องลองนะคะ เศรษฐกิจเป็นแบบนี้ เราใช้น้ำน้ำส้มควนไม้ตัวนี้นะคะ เนี่ย อันนี้นะคะ ถ้าสามขวดร้อยต้องออกค่าส่งเองนะคะ ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ช่องทางการซื้อนะคะ ก็ทักมาที่ไร่วรรณชาได้นะคะ ไร่วรรณชามันเทศนะคะ หรือวรรณชาแทนจำปาก็ได้นะคะ ถ้าเกิดอยากได้ถูกๆสามขวดร้อยก็ต้องออกค่าส่งเองนะคะ ถ้าเกิดห้าสิบบาทส่งฟรีให้นะคะ นี่ไง อัตราใส่ก็คือสองฝาต่อขวดป๊อกๆ ขวดหนึ่งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ไง เนี่ย สองฝาอันเนี้ยเราใส่ขวดป๊อกๆอันนี้นะคะ อันนี้เราก็มีขายด้วยนะคะ ต้องบวกเพิ่มมาสามสิบบาทนะคะ เป็นขวดที่แข็งแรงมากเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เราต้องฉีดฉีดก่อนทุกลูกที่เราจะห่อนะคะ อ่ะจะพาไปดู ว่าลูกฝรั่งของเราน่ะมันขาวแค่ไหนนะคะ เราก็ต้องถ่ายให้ดูทุกวัน ดูว่าความเป็นไปของมันนะจะขาวจริงไหมเหมือนที่พูดไหมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดาวเรืองนะคะ เห็นไหมเริ่มโตแล้วนะคะเริ่มโตแล้วนะคะนี่ เห็นไหมเอ่ยเด็ดยอดเสร็จแล้วเรียบร้อย มาเราจะมาให้ดูกัน ดูลูก ที่เราห่อไว้นะคะ ว่ามัน ลูกสวยแค่ไหนนะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แกะได้ไหมเนี่ยมือเดียว ไม่ได้เอา นะคะนี่ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม อันนี้มันเป็นตั้งแต่เล็กแล้วเนี่ยอันนี้ไม่เป็นไรนะคะ ดู จะให้ดูใกล้ๆนะคะนี่ เห็นไหมคะ อันนี้เราฉีดน้ำส้มควันไม้ทุกลูกก่อนเราห่อนะคะจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เลย